ไม่ใช่กันทุกคนชั่วมาก อุ้ย
Marked a location.
มันวิ่ง อุ้ยไม่เป็นยังดอกซู
เอาเลยเอาเลยเออเออเออเอาเลยเอาเลยซ้ำให้หมดเออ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 
อืม
สวย
เพิ่งได้ปืน
ลูกซองโหดครับ
ใคร ใครตายอ่ะ
พี่อ้อมตายกำลังโดดไป
อ่า โอเคพี่
Thank you.
เดี๋ยวผมไปซ้ำมันตัวนี้ก่อน ยังไงมันไม่ให้เรา
นี่อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง
ถ้าเราลงอีเวนต์อ่ะมันจะไอ้นี่ได้เลยเว้ย
เกิดอัตโนมัติ
มันเกิดไอ้
เนาะ
ใช่
ดีเนาะ
โอ้ยหามึงนี่วิกโดด600มันตายหมดยังอ่ะ
มันลงมาเองพี่ไม่ต้องห่วงค่อย
น่าจะมาอีกครับ
อันนี้พี่เด้อมึงอย่าปาระเบิดใส่พี่เด้ออันนี้พี่เอง
ผมไปหาที่แอบก่อนผม มาแล้วไอ้เหี้ยนี่
I need consumables.
มันหมดสิทธิ์ได้เกิดแล้วไอ้ตุ๊ตู่
โอ้โหปิดแอร์ปุ๊บร้อนแบบมหาศาลเลยอ่ะ
โอ้โห
อุ๊ยใครไปเอา
อะไรสาวยัง
กิ้งก่าอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
คนมาคนมา ชิดหน้าบ้านเราแล้ว
ตรงไหนฝั่งไหน
Watch out!
ไม่รู้ครับ
สู่เขาเด็กๆ
เอากิ้งก่าแบบไหนวะเนี่ย ขี่กิ้งก่าแล้วผม
ยิงไม่ตาย
ยิงพี่
Help!
เอ้า
อุ้ยหลังยิงพี่
จอดจอดเอออย่ายิงยิงยิงแอบแอบ
ไม่ได้ เดี๋ยว
Marked a location.
ไม่เกิน
Help!
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ผมจะปาสโมกให้พี่อะไม่ได้อะ
นี่
เอา
มัน
แตก พี่ออนแตกแล้ว
ขอโทษขอโทษ
จะปาสโมกให้พี่ออนไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<coughs>
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีใครขโมยไดโนเสาร์ผมยังเนาะ
Thank you.
พี่ใหญ่เขาหรือเปล่าพี่เนี่ย
มันกำลัง มังกือมาแล้ว สวยมันมีตัวโคบไกลอีก นั่นน่ะ ไม่หมด
อ๋อ
มันมาแล้ว
Help!
อุ้ย
อุ๊ยไอ้ฟ้า
เฮ้ย
เข้าหัวนัดเดียวเลย
น้องลง
ครับพี่
หินนี้
ตัวเดียว
Watch out!
เอ้ยต้นไม้ต้นนี้เจ็บหนัก
ผมหาที่เล่นใหม่ก่อน
มึงไปช่วยน้องก่อนเหลือตัวเดียว
ต้นนี้ครับ
Watch out!
ผมมันชิดเนินแล้วชิดเนินผมแล้ว
Watch out!
ริมน้ำริมน้ำ
หิวจังเลยอยากกินด้วยอะ
เขายังไม่หมดอีกเหรอ
น่าจะหมด เพื่อนขึ้นด้วยได้ไหมอ่ะตะ
<laughs> เพื่อนอยากขึ้นมา
ดูนะเว้ยดูนะเว้ย
Thank you.
ขอบคุณครับ
เพื่อนจะตายดูมีคนขี่ไดโนเสาร์เล่นนะเว้ย
เดี๋ยวไปเอายาก่อน
ดูนะเว้ยเพื่อนจะตายห่าเลยยิงกันยับเลยมีคนเขาขี่ไดโนเสาร์เล่น
เลยพี่
เดี๋ยวผมเป็นลูกกระจอกก็ได้ ขี่ตัวเล็กไง
ผมไอ้ลูกตัวนั้นแหละ
เอ้ามันขี่ด้วยกันไม่ได้เหรอ
ขี่ได้ครับ เป็นลูกกระจอก
ทำไมเราไม่ได้ขี่ด้วย
<laughs> พุ่งชนเลย
ทำไมเราไม่ได้ อุ้ย
อ๋อติด ไปไม่ได้
ควาย
<laughs>
โอ้ยตาย เดี๋ยวรอก่อน
เอาเราก่อน ไปด้วยใช่ไหม
ทำไม
ไปไป
ตัวใหญ่
มันเป็น
ตัวใหญ่เหยียบตัวเล็กตายเลยอะ
เอาเหรอ
ตายคาที่เลย
<laughs>
ยิงได้ด้วย
เอออย่างเท่ว่ะ
มาพี่เนาะ ตาแรกเราก็ได้ขี่ได้เราตัวใหญ่เลยเนาะ
เออ กูบ่ได้ขี่
เนาะ
กูตายก่อนหมู่
<laughs>
<laughs>
เขียนกูตายก่อนหมู่
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ติดอะไร คำรามยาวเลย
เฮ้ยโดนยิงตายเลยแหละ
อันนี้ติดหรือเปล่าไม่ติดใช่ไหมโอเค
กดพุ่งชน
ถ้ากระโดดจะตายไหมอ่ะ
โอ้โหเร็วมากเลยพุ่งชนอ่ะ
ลองกระโดดดูนะ
โว้
ดูดิ
โอ
กระโดด้
กระโดดไม่ได้พี่ไม่มีที่กระโดด
โอ้ไม่ตายไม่ตายรอก่อนครับ
นะ
เอา
กระโดด
มีคนรอด้วย
กระโดดคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ว่ารู้สึกเหมือนเห็นคนตรง
ตรงนี้
แถวหมู่บ้านอะบ้านใหญ่อะ
ไปไหมไปไหม
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วเราไปเหยียบ
อยู่ตรงนี้ตี หนึ่งแหละ
ถ้าเราไปเหยียบเขาเขาน่าจะตายเนาะ
หลังเนินเขาอะครับ วิ่งไปป่วนนะครับเดี๋ยวผมโดด
เอ้า
อยู่ข้างหน้านี่แหละ
อุ๊ยอุ๊ยมีทีเล็กอยู่ข้างบน
มันบินได้เหรอ
ใช่ มีตัวบินอยู่ข้างบนน่ะเห็นไหมน่ะ ข้างบนหัวเบอร์3เห็นไหม
โอ้เต็มเลย เต็มเลย
Marked a location.
ไอ้เหี้ยมึงก็ทิ้งน้อง
วิ่งเหยียบได้นะครับวิ่งเหยียบได้อยู่
อ๋อเพื่อนบอกว่าอยู่ เดี๋ยวผมวิ่งเหยียบมันเดี๋ยว
ไม่ตาย
เพื่อนบอกว่าเหยียบได้อยู่ มันมีติดต้นไม้ด้วยอ่ะ
ใช่
Help!
เฮ้ย
Attack the mark!
เฮ้ยสวย สวยหลังต้นไม้ สวยมากเพื่อน จัดเบิร์ด เดี๋ยว
เบอร์4อย่างวาร์ปเลยอะเน็ตปิงมากๆเลย
เพื่อนตรงใจ
Thank you.
ชนมาก แตกไปสิโน่
เด็กอ้วนไม่ลงไปช่วยป้า น้องแพร
Marked a location.
โอ้ยได้กินบ่เนาะเข่าอะนะว่าแม่มันสิสิดออกจากกระทาเบิดบ่น่ะ
Marked a location.
เอ้าไอไดโนเสาร์ไปไหนแล้วล่ะ
มันตายหรือเปล่าพี่ มันเขาหายจริงเหรอ
นี่มีตัวอะไรไม่รู้เนี่ยตาลองขึ้นดิ
ได้เลย <laughs> มีคนอยากมองอยากด
ไอ้พวกนั้น
ู บัดเดอบลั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 บ
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเขาท่าพี่
ไอ้ตาข้างหน้ามึงเงิน
ฮะ
เขาท่าไหม ไอ้ห่าแม่งดีกว่าสไปเดอร์แมนอีกอ่ะ
โอ้เขาท่าพี่ขับง่ายพี่
โอ้มึงจะแกงไปแกงมาบักฮามึงกูวิน
มันพาไปเอง โอ้นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวผมลงไปหามันเลย กี่ตัวเนี่ย
ตรงเมื่อกี้สองตัวครับ
เอ้ามันไม่ลงอ่ะ
อยู่ตรงไหนครับบอกได้ไหม
เดี๋ยว
มันอยู่ใน โอ้สองตัว
ในมีดดับ
มันอยู่ในมิติน มันอยู่ในมิติน ใช่ไหม เออมันอยู่ในมิตินอยู่บนหลังคา
Marked a location.
ตามมึงลงหลังคาเขียวเลย
เกือบแตกพี่
อัน
Marked a location.
อืมต้นไม้
มันน่าจะชุบกันอยู่เด้อ
<coughs>
ลากมันให้ได้เลย ไม่จะเจอ ลาดไอ้ตา
Enemies ahead!
มันรัดผมนะพี่น้อง มีข้างล่างผมด้วย
ไอ้แจ็ค
ซ้ายก็มี
ไอ้แจ็คมา กูจะนอนแล้วแจ็คกูขอโทษ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้พี่เห็นไหมข้างหน้าผม
มาร์คให้เพื่อนเอ้ยมันมีเครื่องบินเหมือนเองเลย
เกือบแตกพี่เอาไหน ไหนมันวะไอ้ตัวที่ยิงผมอะ
ขอกินด้วยได้ไหม
หน้าผมตัวหนึ่ง
Marked a location.
มองไม่เห็นเพื่อน เห็นแต่เพื่อนไม่เห็นมัน
Watch out!
เอ็งเก็บไอตัวใกล้เองก่อน
ไม่เห็นมันอะดิพี่
เอ้ยหลัง
<laughs> ผมยืนยันยิงนอกเลย เน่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  ใจเพื่อนชุบเลย ในนั่นโอ้โห
ข้างเราตัวหนึ่งก็สี่
ผมเรียกมันมาได้ไงเนี่ย
มีหินตัวนี้ตัวหนึ่ง
Watch out! Marked a location. Help!
โอ้
อ๋อ
โห
สวย
เพื่อนขอโทษ
ไม่ทันหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรไหม
ยังไงแล้ววงแรงขนาดนี้
โอ้โหตาย
ไม่สายไม่สาย ไม่ค่อยสายเท่าไหร่
เออขอปะทะกันอยู่พี่
มันเป็นมนุษย์เขียวนั่นไง
Marked a location.
โอเคครับ
อยู่หลังหินเดิม
ไปจ้ะ เฮ้ยไม่แตก
เฮ้ย
แตกไหม
Marked a location.
ของใครวะเนี่ย
อยู่ในบ้านครับ
Help!
ฟาดไม่แตก
อืม
เอ้ยอี ตัวเดียว ว้าว ไม่งูอ่ะพี่เอาอะไรมันเห็นผมก่อน
อืม
เจ็บหนักเลยเมื่อกี้มันยิงโดนหัวผมมั้งนะแป้งแป้ง
เป็น
เออ
สวย
แรมโบ้นะไม่ใช่แรมเบ้นะ แรมวิ่งใส่
แสดงว่ามึงเป็นเบ้ข้างใช่ไหมวิ่งซ้ายกวนตลอดเลย ไม่ใช่แลมโบ้ไม่ใช่แลมเบ้เลยเป็นเบ้ข้างไง
มันโดนน้ำหมากพี่ไง เป๋ไปเลยแหละลื่นไงลื่นน้ำหมากพี่ไง
กินด้วย จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลิกเล่นละ
นะครับเพื่อนๆ ครับครับพี่ครับ ครับเพื่อนครับ
สี่
ครับผมไว้เล่นกันใหม่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครั่บ
นี
ครับ
ครับพี่อ้อน
ครับโป
ครับ
พี่อ้อนอย่าลืมไปกินหมากด้วยพี่
มา ไอ้ถุยไอ้ควาย
ไหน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 ยังไม่ได้กินถุยก่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ย เหี้ย
ไหนไหนยังไม่ได้กินถุยก่อนแล้ว เออไปพี่ครับ
มึงกวนตีนไปเร็ว
ครับพี่พักผ่อนพี่
โอเคครับไปบุยไปบุย
เกือบ อืม
เออน้องมันก็น่ารักดีเนาะ
ใช่พี่คนนี้เล่น แบบเหมือนจะคนนิสัยดีอะพี่เนาะ
เออเดี๋ยว add เพื่อนน้อง
ดูจากการ
add เพื่อนน้องมันไว้ด้วยเด้อ
ผมแอดไว้แล้วเป็นเพื่อนกับผมไปแล้ว
โอเค
ครับพี่ไป
ยังไม่ได้ add ไว้
นั่นแหละอัธยาศัยเขาดีนะดูไปแล้วเนาะ
เออใช่ใช่น้องมันโอเคอ่ะมันไม่ค่อยปีนเกลียวด้วย
อืม คุย
มันรับความเพี้ยนของเราได้กูก็ถือว่าโอเคแล้ว
ดีกว่าไอ้แจ็คอยู่มั้งหัว
ไอ้แจ็คมันเด็กหัวร้อนไอ้แจ็คอ่ะไอ้แจ็คมันเด็กหัวร้อน
อ๋อ มีไอ้แจ็คแล้วมีใครอีกพี่ผมลืมแล้ว
ฮะ
จะนอกจากแจ็คมีใครนะ ที่มันเล่นกับผมอะเล่นกับผมบ่อยๆเพื่อนพี่อะ
ใครอ่ะเพื่อนเรา ใคร ใครวะไอ้พี่หมู
อ๋อไอ้หมู
เออพี่หมูเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเปิดไมค์เพราะว่าลูกมันเล็ก
อ๋อ
อืม
แต่ก่อนก็เล่นด้วยกันเนาะ เออ ใครที่เล่นกากๆหน่อยพี่หมูหรือเปล่าพี่ไข่ผมลืมอะ
อ่า ไม่รู้อ่ะ กูก็กากทุกคนเลยแล้วกูไม่เห็นจะแม่งมีใครเก่งสักคนเลย เออ
ไปพี่ไป
นั้นในกระเป๋าแม่มีอยู่มั้งโอเคโอเค
ครับ
ต้องลง